부엌,
ห้องครัว
후라이팬,
กระทะ
냄비,
หม้อ
밥솥,
หม้อหุงข้าว
칼,
มีด
도마,
เขียง
국자,
กระบวย
밥주걱,
ทัพพี
뒤집개,
ตะหลิว
집게,
ที่คีบ
쟁반,
ถาด
접시,
จาน
그릇,
ชาม
밥 공기,
ถ้วยข้าว
포크,
ส้อม
숟가락,
ช้อน
젓가락.
ตะเกียบ